จริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยก็บอกว่า นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจเลือกหุ้นหรือลงทุนเนี่ย ขึ้นอยู่กับสมัยก่อนก็พูดอย่างเดียวเลยว่าขึ้นอยู่กับเหตุผลนะ ว่าหุ้นตัวนี้ราคาถูกคุ้มค่าหรือเปล่าควรซื้อควรขายอะไรต่างๆ คิดสระตามาหมดแบบเป็นคนที่มีเหตุผล 100% นะคือไม่มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มีคนที่ศึกษานะครับทำการศึกษาก็พบว่า จริงๆแล้วเนี่ยนักลงทุนเนี่ยใช้อารมณ์เยอะนะครับอาจจะพอๆกับเหตุผลหรือมากกว่าเหตุผล แล้วก็ไปพยายามพิสูจน์อะไรต่างๆนะครับก็ทั้งสองฝ่ายก็มีความมีการโต้เถียงโต้แย้งกันตลอดนะครับแต่ว่าหลังๆก็มีการยอมรับว่าจริงๆใช้เหตุผลกับอารมณ์เนี่ย ทั้งคู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็หน้าที่ของนักลงทุน ในฐานะที่จะ ผู้ให้การลงทุนได้ประสบความสำเร็จเนี่ยพวกเราก็ต้องคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นลงทุนเนี่ยนะ หนึ่งตลาด มีเหตุผลแค่ไหน ตลาดใช้อารมณ์แค่ไหน แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยแหละนะใช้เหตุผลแค่ไหนใช้อารมณ์แค่ไหน ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรารู้เขารู้เราใช่ไหมรู้ว่าตลาดเป็นอย่างนี้รู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ เราก็จะตัดสินใจได้ถูกต้องว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าหนึ่งก็คือบอกว่าถ้าตลาดไร้เหตุผลนะใช้อารมณ์เยอะ แต่เราเป็นคนมีเหตุผลใช่ไหม หน้าที่ของเราก็คือว่า take advantage นะฉกฉวยโอกาสที่ตลาดไร้เหตุผลแต่เรามีอารมณ์ เราตลาดใช้อารมณ์แต่เราเนี่ยใช้เหตุผลใช่ไหม เราก็ต้องกล้าใช่ไหมก็ที่จะตัดสินใจบอกว่าเอาตอนเนี้ยคนเทหุ้นถล่มขายแหลกเลย นะครับเพราะว่าอารมณ์กำลังพาไป ใช่ไหมหรือว่าตลาดขึ้นแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลย นะราคาหุ้นสูงเวอร์เกินไป ใช่ไหมเราก็คิดว่าไอ้นี่เป็นเรื่องของอารมณ์ซะเยอะเพราะว่ากำไรบริษัทมันก็ได้ดีมากอะไร ใช่ไหม PE ก็สูงเกินไป อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคนกำลังเข้าแห่เข้ามาในตลาดเต็มไปหมดฉะนั้นราคาหุ้นก็เวอร์กันซื้อกันอุตลุดอ่ะ ถ้าเรามีเหตุผลถ้าเราคิดว่าหุ้นที่เราถืออยู่มันราคาเกินไปเราก็ขาย ใช่ไหมหรือถ้าตลาดตกหนักๆ ใช่ไหม เรามีเหตุผลเราก็ซื้อนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นนะส่วนใหญ่เนี่ยพอตลาดมีอารมณ์เรามีด้วย <laughs> นะฮะก็พูดง่ายๆว่าพอตลาดตกแรงๆ เรากลัวก่อน <laughs> ขายเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เสียหายเพราะว่า พออารมณ์หมดใช่ไหมพอคนเลิกตกใจเลิกกลัวเลิกอะไร คนที่มีเหตุผลก็กลับมาซื้อหุ้น ราคาหุ้นขึ้นไปเราก็เสียดายเราก็เสียหายใช่ไหมเพราะว่าเราขายไปแล้วตอนที่หุ้นมันตกหนักๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เป็นแบบว่าเป็นอะไรที่ มีส่วนนะครับในการที่จะทำให้เรากำไรหรือขาดทุน ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเรารู้เรื่องนี้เนี่ยเราจะตัดสินใจได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่กลัวและก็ไม่โลภเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือมุมมองของดร.นิเวศจิตวิทยาในการลงทุนก็คืออารมณ์ของเรานั่นแหละอารมณ์ของนักลงทุนแต่มันต้องไปควบคู่กับอารมณ์ของตลาดในขณะนั้นแล้วมุมมองของพี่พิชัยล่ะคะมีความเห็นแตกต่างหรือสอดคล้องกับอาจารย์นิเวศยังไงบ้าง
ครับ
ครับความเห็นสอดคล้องกัน แต่ทีนี้ปัญหาเนี่ยอยู่ที่ว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วก็ตามว่าอารมณ์มันคืออะไร แต่ปัญหามันที่แท้จริงคือว่าเราจะชนะตรงนั้นได้ยังไง ตรงนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องหลัก ซึ่ง วิธีคิดที่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ได้รับการยอมรับมาแล้วจากวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เขาแนะนำเราว่าการที่เอาชนะอารมณ์ตลาดเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นวิธีคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ คือเขาจะกำไรจากตลาดหุ้นได้ โดยเขาไม่สนใจเรื่องอารมณ์มากนัก เขาโฟกัสไปที่ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่จะเติบโตในระยะยาว คือเขาชนะตลาดด้วยการไม่กะเก็ง นะครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะขึ้นปีหน้าจะขึ้น หรือปีไหนจะลงเขาไม่สนใจเลย เพราะถ้าเขาบอกว่าถ้าเราพยายามกะเก็งตลาดมากเกินไปนะ ผลตอบแทนเราจะต่ำกว่าที่ควร คือสุดท้ายเราจะไปแพ้มัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ให้น้ำหนักเรื่องจิตวิทยาเอาซะเลยนะ เขายังให้น้ำหนักอยู่ แต่วิธีมองจิตวิทยาของเขาเนี่ยไม่เหมือนวิธีมองทางเทคนิค เวลาเรามองทางเทคนิคเรามองอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยพูดเรื่องเทคนิคเลย แล้วเขาไม่ได้ศรัทธา แต่เขาก็มีเรื่องจิตวิทยา คือเขาบอกว่าเขาจะซื้อในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัว อันนั้นคือจังหวะของเขา แล้วเขาจะขายในเวลาที่คนส่วนใหญ่กล้า และในเวลาที่เป็นเวลาทั่วๆไป ซึ่งเป็นเวลาส่วนใหญ่ของตลาดนะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้กลัว และคนส่วนใหญ่ไม่ได้กล้าหรอก คือมันคละๆกันไป เวลาแบบนั้นอาจจะเกิดนานๆครั้ง บางทีหลายๆปี หรือเป็น10ปีจะเกิดสักครั้งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์อาจจะฉวยโอกาสขายหรือฉวยโอกาสเข้าไปซื้อ ไม่ได้เกิดบ่อยๆ แต่ช่วงเวลาทั่วไปนะ ที่เรากำลังสนใจอารมณ์คืออะไร เราจะเข้าไปกะเก็งซื้อตรงไหนดีขายตรงไหนดีอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงเดือนหน้าปีหน้าจะเป็นยังไงวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยสนใจเลย ไม่เคยมองตรงนั้นเลย เขามองอย่างเดียวว่าตราบใดที่ธุรกิจที่เขาถืออยู่เนี่ยมันยังดีอยู่ และจะเติบโตในระยะยาวอ่ะ การที่เขาจะพยายามไปกะเก็งซื้อๆขายๆเขาทำมาหมดแล้ว ไม่ได้ทำวอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อย สุดท้ายเขารู้สึกว่ามันไม่ work และทำไม่ได้ และทำให้ผลตอบแทนต่ำสู้ไม่ทำเลยดีกว่า คือวันนี้เราเหมือนกับว่าเรามีสูตรสำเร็จจากคนคนหนึ่งอ่ะมาอยู่แล้ว ซึ่งพิสูจน์เป็นรูปธรรมจับต้องได้ ว่าเขาประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เราควรจะเรียนรู้จากเขาไปเลยโดยไม่ต้องลองผิดลองถูกก็ได้นะ แต่ผมยังรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ ถึงแม้ VI จะมีมากขึ้นเยอะ แต่ VI ที่เข้าใจที่แท้จริงเนี่ยที่ประสบความสำเร็จที่แท้จริงยังน้อย ถามว่าพลาดตรงไหน ไม่ได้พลาดตรงการดูงบการเงิน ไม่ได้พลาดตรงการวิเคราะห์ บริษัท ไม่ได้พลาดตรงธุรกิจ ตรงนั้นต่อให้เราไม่รู้นะ เราก็ถามนักวิเคราะห์ได้ เรามีตัวช่วยเยอะแยะ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องงบการเงิน แต่ผมสามารถรู้ได้ไม่ยากว่าหุ้นตัวไหนพื้นฐานดี และจะโตในระยะยาว ไม่ยากเกินความสามารถของนักธุรกิจและของเรา แต่ทำไมเรายังแพ้ตลาด เพราะเราไปให้น้ำหนักกับอารมณ์มากเกินไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ VI เขาไม่ทำ และวอร์เรน บัฟเฟตเขาไม่ทำ เขาทำแต่ 5 ปีครั้ง 10 ปีครั้ง 3 ปีครั้ง ไม่ใช่ทุกวันทุกเดือนทุกอาทิตย์ ถ้าวันนี้เราบอกเราเป็น VI แต่เรายังอยากจะรู้อยู่ว่าเดือนหน้าหุ้นจะขึ้นหรือจะลง แล้วเราไม่ใช่ VI นะ เลยไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ VI เขาจะไม่มองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญน่ะอยู่ตรงที่ว่า เราจะชนะอารมณ์ได้ยังไง ชนะอารมณ์ตลาดได้ยังไง วิธีที่ง่ายสุดคือวิธีของวอร์เรน บัฟเฟตนะคือชนะอารมณ์ได้โดยไม่ต้องสนใจมัน ปล่อยไปเลยนะคะตราบใดที่ธุรกิจเรายังไม่เปลี่ยนแปลง พื้นฐานยังไม่แปลง เราซื้อได้ในราคาที่เหมาะสมแล้ว อันนี้สำคัญนะ คือถ้าเราไปซื้อในราคาที่แพงตั้งแต่เริ่มต้นนะอะไรมันก็จะยากไปหมด แต่ถ้าเราได้จังหวะดีๆ ซื้อของดีได้ในราคาถูกแล้ว อะไรก็ง่ายไปหมด ถึงแม้จะขึ้นไปแล้วจะตกลงมา จะ fluctuate ยังไงเราก็ยังถืออยู่ได้ตราบใดที่เรายังแน่ใจในธุรกิจนั้น และเรายังได้เงินปันผล เงินปันผลเป็นตัวช่วยที่สำคัญ ที่ทำให้เราอะ สบายใจที่จะถือหุ้นอยู่ได้ ในระยะยาว โดยไม่ได้แคร์มากนักว่า หุ้นจะขึ้นไปถึงตรงนี้แล้วจะลงไหมหรือไม่ลง คล้ายๆกับที่ผมทำ real estate ผมถือพวกproperty เนี่ย ผมก็ไม่มองหรอกว่า property ผมวันนี้จะ100 ล้าน หรือจะ150 ล้าน หรือจะ200หรือพรุ่งนี้มันอาจจะเหลือ 80 ล้านตราบใดที่ผมยังได้ cash flow ที่ดีถูกไหม แต่ถ้ามันเป็นที่ดินเปล่านะ เราไม่ได้ cash flow ทุกวันทุกเดือน เราไม่ได้เงินปันผล เราไม่มีรายได้บนนั้น เราอาจจะแคร์ไง ใช่ไหมเพราะว่าโอ้โหถ้าขึ้นไปแล้วตกลงมา เราไม่เคยได้อะไรมาก่อนเลยไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือเงินปันผล อยากให้ลอง ชนะจิตวิทยาด้วยการไม่ข้องเกี่ยวกับจิตวิทยา นะและจับจังหวะนานๆปีหลาย ๆ ปีครั้งนะครับ แล้วก็จริง ๆ ก็ถ้าจะใช้จิตวิทยาจริงๆอ่ะก็ให้ใช้ในลักษณะคนส่วนใหญ่กล้าคนส่วนใหญ่กลัวอย่างนั้น ซึ่งจะใกล้เคียงกับวิธีคิดระบบผลประโยชน์ที่ผมพยายาม present จะดีกว่า
ค่ะก็คือแนวความคิดของพี่พิชัยก็คือสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับดรนิเวศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีคำว่า VI เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นคือนักลงทุนหุ้นคุณค่า มีคำว่าวอร์เรน บัฟเฟตเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งนี่คือบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่โลกให้การยอมรับ แต่วันนี้เรามีวอร์เรน บัฟเฟตเมืองไทยนะคะอาจารย์นิเวศหัวเราะ ซึ่งนี่คือตัวอย่างของนักลงทุนหุ้นคุณค่าในเมืองไทยที่ประสบความสำเร็จ จริงไหมคะจากประสบการณ์ของอาจารย์นิเวศว่าเราต้องเอาชนะตลาดโดยการที่เราไม่ต้องไปกะเกณฑ์ว่าหุ้นวันนี้มันจะขึ้นพรุ่งนี้มันจะลง เราเอาตัวเองออกมาอย่างนั้นได้ยังไงแล้วจากประสบการณ์การลงทุนของอาจารย์นิเวศเองอยากให้ช่วยแชร์แบบเข้าใจง่ายๆว่าอาจารย์ใช้วิธีอย่างนั้นหรือเปล่าถึงประสบความสำเร็จ
ครับ ก็ค่อนข้างใช้นะครับ แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับได้ผลตอบแทนที่ดีที่ผ่านมาก็ดีมาตลอดนะครับแต่ว่า ก็ไม่รู้นะว่าอาจจะมีวิธีอื่นดีกว่าเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยเราทำอยู่อันเดียวอ่ะจะมา บอกได้อย่างเดียวว่าที่เราทำมันใช้ได้นะแล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างดี นะแต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีวิธีที่ดีกว่า คนที่เขาอาจจะเก่งกว่านะครับเขาอาจจะมีวิธีการที่ดีกว่า เพียงแต่ว่าวิธีการที่ดีกว่าแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จักนะครับเพราะว่าเราศึกษาประวัติศาสตร์ศึกษาเรื่องราวของนักลงทุน ของโลกนะที่เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะเนี่ยนะฮะ ก็เราก็ไม่ค่อยเห็นนะเขาอาจจะเงียบๆประสบความสำเร็จแล้วอมเอาไว้ไม่บอกนะบังเอิญวอร์เรน บัฟเฟตต์นี่เขาบอกนะไม่ใช่บอกหรอกแต่ว่าเรารู้เพราะว่าเขาเป็นบริษัทมหาชนนะตรวจสอบได้นะมีหลักฐานว่าประสบความสำเร็จจริงยอดเยี่ยมนะในโลกนี้ก็ไม่มีใครสู้ได้นะฮะ เพราะนั้นก็แต่ว่าคือวิธีอื่นเนี่ยเราไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะเท่าที่เขาพอจะศึกษามาบ้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ค่อยดี ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าในประเทศไทยก็ในบางช่วงบางตอนนะอย่างตอนนี้ผมว่าก็เป็นไปได้ที่บอกว่า มีคนประสบความสำเร็จจากวิธีการที่ทำเร็วๆใช้จิตวิทยาเยอะๆใช่ไหมอันเนี้ยประสบความสำเร็จสูงมาก สูงกว่าผมเยอะสูงกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เยอะนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะแบบเหมือนกับว่าเป็นชั่วคราวอะนะช่วงสั้นๆเวลาหุ้นบูมจัดๆนี่นะ จิ้มตัวไหนก็ขึ้นจิ้มตัวไหนก็ขึ้นเนี่ย วิธีการแบบเร็วๆแบบใช้จิตวิทยาใช่ไหมก็อาจจะกำไรดีกว่านะเป็นไปได้แต่เวลาหุ้นตกหุ้นเสียหายใช่ไหมเกิดวิกฤตเนี่ยเขาก็เจ็บตัวมากกว่าบางคนก็อาจจะเจ๊งไปเลยฮะกำไรมาเยอะแยะถึงเวลาที่มันเสียหายมันดับเลยนะมันเสียหายหนักมาก ซึ่งในประวัติศาสตร์โลกก็มีนะครับคนประเภทแบบว่าในระยะสั้นๆก็กำไรเป็นมโหฬารรวยกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงเวลาก็ตกเจ๊งออกมาเดี๋ยวก็รวยใหม่เดี๋ยวก็ตกลงมาใช่ไหมชีวิตมันก็จะเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งนะเหมือนกับเล่นหวยถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมไม่มีใครสู้ได้ใช่ไหมแต่นั่นมันเหมือนกับโชคมันเป็นเรื่องของโชคใช่ไหม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะเรื่องจิตวิทยาพวกนี้จริงๆมันไม่ก็ไม่มีแค่ว่าจิตวิทยาส่วนรวมของตลาดอะไรต่างๆนะมันเป็นเรื่องจิตวิทยาที่ พูดถึงตัวบุคคลส่วนตัวด้วยแต่มาแต่ละคนมีความคิดยังไงอะไรยังไงเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอย่างเขาบอกว่าจิตวิทยาข้อหนึ่งเขาบอกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ย มั่นใจตัวเองมากเกินไป over confident คนเข้ามาในตลาดนี่ over confident ใช่ไหมเพราะนั้นบางที เข้ามาเนี่ยศึกษา 2-3 ปี เล่นหุ้นมา 3-4 ปี รวยเละเลยเป็นหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านเป็นอะไร ซึ่งมีเยอะนะตอนนี้มีเยอะเลยกำไรหลายสิบล้านภายในเวลา 3-4 ปี เข้ามาใช้เงินล้านเดียวตอนนี้หลายสิบแล้วบางคนร้อยแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น อาการ over confidence นะมันเยอะนะคือคิดว่าตัวเองแน่ บางคนเข้ามา 3 เดือน 6 เดือนกำไรแล้ว 20% ก็ over confidence ก็คิดว่าไอเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้แหละจิ้มตัวไหนก็ขึ้นใช่ไหม ศึกษาอะไรนิดหน่อยดูจิตวิทยาเหมือนกันดูว่าไอ้ตัวนี้เขาจะเล่นตัวนี้จะมีข่าวอะไร ซื้อเลยใช่ไหม ไล่ราคาขาย กำไรซื้อตัวใหม่อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น ก็ over confidence แหละ <laughs> คิดว่าตัวเองจะทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าเราเข้าตลาดมาเราต้องคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นโชคนะโชคนะฝีมือนะมีส่วนบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะมากหรอก <laughs> ใช่ไหม นะเป็นโชค ในยามที่ตลาดหุ้นขึ้นแรงๆเนี่ยบางทีคิดบ้างนะไม่ได้กำไรหรอกไปซื้อหุ้นตัวที่มันมั่นคงแน่นอนระยะยาวดีอะไรดีระยะสั้นไม่ไปไหนเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ต้องเราก็ต้องจับตัวเราให้ได้นะอย่า over confidence นะทุกคนนะเข้าตลาดหุ้น over confidence ทั้งนั้น นะก็ต้องระวังนะจริงๆยังมีอีกเยอะมากเป็นเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยคุณบอกมาผมบอกได้หมดอะไรว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจิตวิทยาสาขาไหนนะมันมีเยอะมากแต่ตะกี้นี่พูดแบบเหมือนกับว่าอารมณ์ตลาดอะไรตลาดก็คือว่าตลาดเองเนี่ยโดยส่วนรวม ก็สะท้อนอารมณ์ของคนใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยในฐานะส่วนตัวเนี่ย จะต้องพยายามมองให้เข้าใจว่าแต่ละเรื่อง confidence แต่ละอันเนี่ยนะหรือว่าจิตวิทยาแต่ละเรื่องเนี่ย นะมันมีอะไรบ้าง แล้วเราจะเข้าใจตัวเองใช่ไหมพวกเราเคยคิดไหม บางทีเนี่ยวันไหนเนี่ยกำไรมาก็ดีใจนะ ดีใจดีใจ แต่วันไหนขาดทุนเจ๊งเยอะๆเสียใจเสียใจหนักนะบางคนเข้ามาอุ้ย หุ้นหายไป 30% นะกำเงินเข้าตลาดหุ้น100,000เหลือ 70,000 โอ้โหกุ้มกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรต่างๆใช่ไหมเราก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้เขาศึกษามาแล้ว เป็นเพราะว่าคน มีจิตวิทยาที่ว่า กำไรนั่นน่ะมันไม่เท่ากับขาดทุนหรอกใช่ไหมคือ กำไร100เนี่ยก็มีความสุขสมมติว่า1หน่วยใช่ไหม แต่ขาดทุน100เนี่ย มีความทุกข์เพิ่ม2หน่วย <laughs> เพราะฉะนั้นบางทีเราถึงจะรู้ไงว่าทำไมเราเศร้าเราเสียใจเราอะไรต่างๆแล้วทำไมบางทีพอกำไรปุ๊บเรารีบขายเลยเรารีบขายเพราะว่าเราอยากจะมีความสุข <laughs> นะเวลาขาดทุนนะไม่อยากขายอ่ะไม่อยาก รู้สึกว่าความทุกข์มันจะมาเก็บไว้ก่อนปลอบใจตัวเองก่อนบอกว่าเฮ้ยไม่ขายไม่ขาดทุนรอไปก่อนใช่ไหมรอไปก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นมาอะไรมาเพราะไม่อยากขาดทุนเพราะการขาดทุนนี้เป็นอะไรที่ hurt มาก hurt หนักกว่ากำไร2 เท่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ย จิตวิทยานี่อยู่นะที่จริงคุณควรขายนะขาดทุนก็ต้องขายเพราะว่าพื้นฐานมันไม่ดีแล้วมันไม่ถูกที่เราซื้อนี่มันผิดไม่ได้ไปกอดไว้ขายทิ้ง ยอมรับความเจ็บปวดซะนะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ยอมรับความเจ็บปวดเดี๋ยวมันจะยิ่งเจ็บปวดเข้าไปอีกเพราะหุ้นมันไม่ควรจะถือมันควรจะขายใช่ไหม พวกจิตวิทยาพวกนี้เราต้องเข้าใจนะเข้าศึกษามาเยอะแล้วแล้วมันทำให้เราเนี่ยผิดพลาดตัดสินใจผิดพอหุ้นขึ้นหน่อยรีบขายที่จริงคุณปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวมันขึ้นอีก10 เท่าบางทีบางคนหลายคนเนี่ยเคยเจอไหม ขายเสร็จมันขึ้นมาอีก10 เท่าอ่ะแล้วก็มองมองมองแบบรู้สึก ทำไมคิดอย่างนี้เสียดาย
เสียดายจังเลย มีใครเป็นยอมรับมาซะดีๆนะคะ มีใครเคยมีความรู้สึกแบบนั้นไหมคะ
นั่นอ่ะ
ฉันไม่น่ารีบเลยอย่างเงี้ยนะอาจารย์
แต่ที่รีบเพราะว่าดีใจไง รู้สึกมีความสุขไงถ้าขึ้นมาโอ้โหซื้อแป๊บเดียวขึ้นมา 20-30% ขายก่อนขายก่อนเอาก่อนใช่ไหมเอาความสุขมาก่อนนะนี่ก็ฝากไว้นิดนึงก่อนนะเผื่อให้คุณ
ค่ะ
ใจ
ครับ
พี่พิชัยค่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งคำถาม คือการที่นักลงทุนเนี่ยเพราะเชื่อว่าในที่นี้ส่วนใหญ่เราเป็นนักลงทุนรายย่อย เราเข้ามาเราอาจจะเป็นเพียงจุดเล็กๆในตลาดหุ้น ในตลาดหุ้นมี 4 ประเภทของนักลงทุนด้วยกัน มีสถาบันมีต่างชาติที่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางของตลาด แล้วรายย่อยอย่างพวกเราจะรู้เท่าทันอารมณ์ของตลาดได้ยังไงคะ เช่นกรณีว่าบางวันเซ็ตผันผวนมาก ดิ่งขึ้นไป 20 จุดร่วงลงมา 20 จุด เราจะมีหลักสังเกตหรือรู้เท่าทันจิตวิทยาตรงนี้ได้ยังไงว่าวันนั้นใครเป็นผู้กำหนดทิศทางของตลาด
ถ้าในระยะสั้นขนาดนั้นนะตอบได้เลยนะว่ารู้ไม่ได้ ถึงเราจะตอบอะไรไปก็ตามนะก็พิสูจน์ไม่ได้อีกว่าที่เราตอบอ่ะมันจริงหรือมันไม่จริงไงเพราะมันไม่มีตัวเลขที่จะวัดได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลับมาสู่ประเด็นหลักก็คือว่า ยิ่งสั้นมากเท่าไหร่นะ ยิ่งต้องไม่อธิบายมัน ยิ่งต้องไม่สนใจมันยิ่งต้องหลีกเลี่ยงมันแล้วพอมันเริ่มเป็นระยะเดือนระยะ6เดือนระยะปีนะโอเคยังพออธิบายได้บ้างตลาดหุ้นน่ะราคากับสถานการณ์เนี่ย มันจะสมเหตุสมผลกันเสมอในที่สุดราคากับปัจจัยพื้นฐานหรือราคากับสถานการณ์ก็ตามแต่เฉพาะหน้าไม่จำเป็นเลย ของดีราคาขึ้นก็ได้ ของไม่ดีราคาลงของไม่ดีราคาขึ้นก็ได้ของดีราคาตกก็ได้เป็นไปได้หมดในตลาดหุ้นมันมีสัดส่วนของอารมณ์เยอะไงอย่างที่บอกไงใช่ไหมฮะถ้ามันมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครยังพยายามอธิบายตลาดหุ้นทุกวันนะว่าวันนี้ขึ้นเพราะอะไรพรุ่งนี้ลงเพราะอะไร วันนี้ทำไมตัวเลขทางเศรษฐกิจประกาศออกมาอย่างนี้ตลาดหุ้นสะท้อนเป็นอย่างนี้เพราะมันอย่างนี้ไม่จริงทั้งสิ้น เพราะว่าในตลาดที่มีสัดส่วนของการเก็งกำไรที่สูงขนาดนี้นะถึง90กว่าเปอร์เซ็นต์ และมีสภาพคล่องที่สูงขนาดนี้นะ ไม่มีเหตุผลในเฉพาะหน้า บางครั้งราคากับเหตุผลก็ไปในทิศทางเดียวกัน เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเหตุเป็นผล บางครั้งราคากับเหตุผลก็ไปคนละทิศคนละทางกัน เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเหตุเป็นผลในบางครั้งแต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นเลยแต่เราก็เลือกที่จะอธิบายในบางครั้งและละเลยในบางครั้งเพราะฉะนั้นการตั้งคำถามทุกวันเป็นสิ่งที่ผิด เราต้อง เข้าใจตรงนี้ก่อนและ ขยับออกไปมองในภาพกว้างในระยะยาวกลับเข้าสู่ประเด็นของวอร์เรน บัฟเฟตต์อีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้แหละที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเขาเข้าใจตรงนี้นะจากการที่เขาเนี่ย พยายามหลีกหนีจากอิทธิพลจากของวอลสตรีทกลับไปที่บ้านเกิดเขาที่โอมาฮาแล้วตั้งสติคิดดีๆว่าหุ้นคืออะไรเขาบอกเมื่อไหร่ที่เขาออกจากอิทธิพลของวอลสตรีทนะก็คือเขาไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารเฉพาะหน้าไม่ฟังคำอธิบายเฉพาะหน้าเขาเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม นี่คือปรัชญาของธรรมชาติเหมือนกับว่าเวลาเราจะค้นหาความจริงทำไมเขาต้องเข้าไปในป่าล่ะสมัยก่อนนะ เพราะว่าปราศจากสิ่งรบกวนให้มันเงียบสงบมีสติแล้วเราจะคิดออกว่าความจริงคืออะไรแล้วพอเราเข้าใจมันแล้วเราก็ยึดอยู่กับ ปัจจัยพื้นฐานหรือยึดอยู่กับ basic basic is best เสมอหลักการที่สอดคล้องกับหลักการของธรรมชาตินะดีที่สุดและจะถูกต้องที่สุด เข้ามาสู่ เรื่องที่บอกว่าหลักการดีๆในโลกนี้เนี่ย แน่นอนว่ามีเยอะในการที่จะอธิบายว่าตลาดหุ้นเนี่ย เราควรจะทำไงเพื่อที่จะชนะมันนะที่ผมพูดก็เหมือนกับเป็นหลักการหนึ่งถูกไหมซึ่งผมพยายามอิงหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์ เพราะว่ามันเป็นที่รู้จักแน่นอนพิสูจน์แล้ว หลักการอื่นๆก็ประสบความสำเร็จสร้างผลตอบแทนในตลาดหุ้นได้ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นอยู่ตรงที่ว่าหลักการไหนให้ผลตอบแทนกับเรา ยั่งยืนมั่นคงในระยะยาว หลักการอื่นๆมีไหมที่จะให้ผลตอบแทนกับเราร่ำรวยในระยะยาวแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์หลักการอื่นๆอาจจะอธิบายในตลาดหุ้นได้ถูกในระยะหนึ่งอย่างที่บอกอย่างที่ดร.นิเวศก็เกริ่นว่าในเวลาที่หุ้นเป็นขาขึ้นทฤษฎีเต็มไปหมดได้ผลด้วยแต่เราวัดกันยาวพอหรือยัง ดูครบรอบหรือยังดู5 ปี 10 ปีหรือยัง หลักการที่ถูก จะให้คำตอบที่ถูกเสมอเมื่อวัดกันในระยะยาวแต่หลักการที่ถูกสามารถให้คำตอบที่ผิดในระยะสั้นได้นะ ที่เมื่อกี้ดร.นิเวศบอกว่าเราซื้อหุ้นดีมั่นคงดีแน่นอนระยะยาวแต่ระยะสั้นไม่ขึ้นเลยอ่ะหุ้นไม่ดีขึ้นเอาขึ้นเอาเราจะยึดติดอยู่กับสิ่งนี้ได้ยังไงใช่ไหมหลักการที่ผิดให้คำตอบที่ถูก ได้เช่นกัน แต่หลักการที่ผิดให้คำตอบที่ถูกได้ในระยะสั้นเท่านั้น แต่ถ้าทำซ้ำๆแล้ววัดผลกันยาวๆหลักการที่ผิดจะให้คำตอบที่ผิดเสมอ ในโลกถึงวันนี้ผ่านมาน่าจะ 40-50 ปีนี้เนี่ย ยังไม่มีหลักการที่สอง ที่ได้รับการยอมรับเทียบเท่าหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์ ไม่ได้แปลว่าหลักการเหล่านั้นน่ะไม่สามารถสร้างความร่ำรวยให้เราได้เลยไม่ใช่แต่มันมาแล้วก็ไปไงมันอาจจะสร้างความร่ำรวยให้เราได้ดูเหมือนจะถูก5 ปี 10 ปี 20 ปีแต่สุดท้าย เศรษฐกิจตกต่ำปุ๊บเจ๊งหมดเห็นไหมนักธุรกิจที่ ไม่อยู่กับ fundamental นักธุรกิจที่ทำเกินตัวนักธุรกิจที่ไปเล่นเกมการเงินมากเกินไปรวยนะแต่เวลาเศรษฐกิจมีปัญหาเข้าไปหมดแต่คนที่อยู่ได้ล่ะ คนที่อยู่ได้ต่างหาก ถึงจะสะท้อนหลักการที่ถูกที่ครบวงจรไง ว่ามันต้องครบทั้งแพ็กเกจ ใช่ไหมครับซึ่งก็คือหลักการที่ เขาบอกว่า the simplest explanation is always the right one หลักการที่เรียบง่ายกว่าถูกต้องกว่าเสมอและหลักการของ Warren Buffett เบสิกกว่าผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่า เวลามีไม่มาก ชีวิตคนเราเนี่ย เมื่อเอาไปชนะตลาดหุ้นพยายามที่จะชนะตลาดหุ้นได้นะ มันมีเวลาไม่มากบางทีเราเสียเวลาไปกับการศึกษาวิธีคิดอื่นๆแล้วสุดท้ายเนี่ย มันไม่สำเร็จเนี่ยกว่าจะรู้แหละมันเป็น10 ปีละ ไม่ได้หมายความไม่มีนะผมก็มีวิธีคิดอื่นของผมที่ผมใช้แต่บังเอิญมันอ้างอิงอยู่กับวอร์เรน บัฟเฟตต์เรื่องที่ หลักการของการ กลัวในขณะที่คนอื่นกล้านั่นแหละที่เอามาใช้จับจังหวะนะทฤษฎีระบบผลประโยชน์ก็อธิบายแบบนั้นแต่ก็คือให้เราจับจังหวะเพราะเรารู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นหุ้นนะครับ อยากจะทำกำไรจากตลาดหุ้นด้วยการจับจังหวะ มากกว่าที่จะอยากทำกำไรจากตลาดหุ้นแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์ลึกๆแล้วอ่ะรับไม่ได้หรอกลึกๆอ่ะอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่หุ้นจะขึ้นเราจะได้ซื้อเมื่อไหร่หุ้นจะลงเราจะได้ขายซึ่งทฤษฎีระบบผลประโยชน์ก็พยายามจะอธิบายตรงเนี้ยว่าคล้ายๆกับหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าถ้าคุณจะจับจังหวะจริงๆนะขอนานๆปีครั้งได้ไหม ไม่ต้องไปจับจังหวะทุกวันเมื่อไหร่ที่คนส่วนใหญ่กลัวมากๆเราซื้อเลย เมื่อไหร่ที่คนส่วนใหญ่กล้ามากๆเราขายเราออกจากตลาดไปซะแต่ความยากอยู่ตรงไหนรู้ไหมที่ทำให้คนน่ะไม่เข้าใจวิธีคิดนี้ จนถึงปัจจุบันคนก็ไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า วิธีคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่บอกกลัวกลัวกล้ากล้านี่มันคืออะไรเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คนส่วนใหญ่กลัวนะที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกให้ซื้อนะ เหตุผลย่อมดูไม่ดีที่สุดคนส่วนใหญ่ถึงกลัวไง ถูกไหมแล้วเราอะยึดติดกับเหตุผลพอเรายึดติดเหตุผลเราก็ทำใจซื้อไม่ได้ไง สุดท้ายเราก็ไม่ได้ซื้อเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวอยู่ดี